กระแสตีกลับแน็กชาลีไม่แมนแถมยังบ้าอำนาจ กระแสตีกลับ ถูกกระแสตีกลับพูดแบบนี้ไม่แมน เปิดหน้าหนุ่มใจกล้าฟาดแน็กชาลี แบบนี้ทำเอาคอมเมนต์ถูกใจสนั่น หลังจากที่ถูกหลายๆ คนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ในความรักระหว่างแน็กชาลีกับเก๋ไก๋สไลเดอร์ เหมือนทั้งคู่จะเลิกลากันแล้ว ล่าสุดได้เจอแน็กชาลีมาร่วมงานกาล่าภาพยนตร์ 20 ปีแฟนฉัน ณ พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 สยามพารากอน เจ้าตัวได้เผยสถานะความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนแบบตรงๆ โดยยอมรับว่าเลิกกันแล้ว ส่วนสาเหตุเขาอาจจะเบื่อผมแหละ กับความรักมันเกิดอะไรขึ้นเศร้าไหม แน็กชาลีบอกว่าเศร้ามาก เศร้าชิบหายเลยครับ เศร้าแบบโคตรเศร้าเลย แต่ก็สงสารแฟนคลับหลายคนที่เศร้าไปกับเราด้วย ผมรู้สึกว่าการให้ใจแฟนคลับมันเป็นสิ่งที่ดีมาก เราไม่ได้ทำงานอย่างเดียว มีแฟนคลับให้กำลังใจเราหลายคน ต้องบอกว่าความรักนี้เป็นความรักที่น่ารักมากสำหรับผม ได้โอกาสที่ดีที่สุดคือโอกาสที่ทุกคนเปิดใจ ทุกคนยอมรับในความรักครั้งนี้ของผม ทำให้เราได้วางแผนเหมือนที่คุยกันไว้ มีเรื่องที่ตกลงกันอะไรหลายๆ อย่าง ที่มันมีความสุขมาก ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาที่ครั้งล่าสุดที่กลับมาเป็นอะไรที่ดีมากๆ ได้สร้างรอยยิ้มให้ใครหลายคนมากมาย ผมมีความสุขมาก ถึงแม้มันจะจบโคตรไวเลย แต่ดูเหมือนจะมีหนุ่มรายหนึ่งได้ออกมาทำคลิปตีกลับหนุ่มแน็กว่า การกระทำของเจ้าตัวนั้นไม่ได้เรียกว่าแมน แต่เรียกว่าเป็นการข่มเพื่อที่ต้องการให้ตนเองดูชนะ และเหนือกว่าฝ่ายหญิงจนทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับหนุ่มคนนั้นเป็นจำนวนมากนั่นเอง